ชายชราเล่าว่าสุนัขจรจัดตัวนั้นชื่อเจ้าโชคดี ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน ทุกวันมันเตรยอยู่ในซอกหลืบของเมืองใหญ่ ใบหูที่ตกและดวงตาที่เศร้าหมอง สะท้อนความอ้างว้าง แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่ฝนตกหนัก มันบังเอิญเดินผ่านสุสานเก่าแก่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เป็นเสียงที่เจ้าโชคดีไม่เคยได้ยินมาก่อน มันเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ ช่วยด้วย ดวงตาของเจ้าโชคดีเบิกกว้าง มันมองเห็นเงาจางๆของเด็กสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน เงาของเธอเรืองแสงอ่อนๆ เธอคือมินตรา เด็กสาวที่หายตัวไปเมื่อเดือนก่อน ข่าวการหายตัวของเธอสร้างความสะเทือนใจไปทั่วเมือง เจ้าโชคดีตระหนักได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือโลกอีกใบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โลกที่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ เสียงของมินตราสั่นเครือ เขาเอามะพร้าวแก้วของหนูไป เจ้าโชคดีได้ยินสิ่งที่มินตราต้องการสื่ออย่างชัดเจน แม้ว่ามันจะไม่เข้าใจความหมายของมะพร้าวแก้วในทันที แต่มันก็สัมผัสได้ถึงความหวังในน้ำเสียงนั้น ไม่ต้องห่วง เจ้าโชคดีเห่าตอบ มันไม่รู้ว่าคำเห่าของมันจะสื่อไปถึงวิญญาณได้อย่างไร แต่มันก็ก้าวเดินไปข้างหน้า ราวกับมีแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นนำทาง การผจญภัยในโลกวิญญาณเริ่มต้นขึ้น เจ้าโชคดีต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณที่หลงทาง วิญญาณที่โกรธแค้น และเงามืดที่พยายามจะกลืนกินดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของมินตรา มีอยู่วันหนึ่ง มันเดินเข้าไปในตรอกแคบๆ เงาของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้น ร่างกายของเขาซีดเซียว ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เจ้าหา เสียงนั้นแหละที่เจ้าโชคดีคุ้นเคย มันคือเสียงของลุงสมชาย คนดูแลตลาดที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ผมกำลังตามหามะพร้าวแก้วให้มินตราครับ เจ้าโชคดีเห่าเสียงดัง ลุงสมชายหัวเราะแหะแหะมะพร้าวแก้วน่ะเหรอ ข้าเคยเห็นมัน เขากล่าว มันเป็นหินสีฟ้าใสๆ อยู่ในกระเป๋าของคนที่ชอบมาเดินตลาดตอนกลางคืน หัวใจของเจ้าโชคดีเต้นระรัว มันจำได้ว่าเคยเห็นชายคนหนึ่งสะพายกระเป๋าหนังเก่าๆ เดินผ่านซอยนี้เป็นประจำ ชายคนนั้นมักจะมองมาที่มันด้วยสายตาแปลกๆ วันรุ่งขึ้น เจ้าโชคดีตามกลิ่นไปจนเจอชายคนนั้นที่มุมตลาด มันกระโจนใส่ขาของชายคนนั้น และกัดติดกระเป๋าของเขา ปล่อยนะ เจ้าหาบ้า ชายคนนั้นตะโกน แต่มันไม่ยอมปล่อย เจ้าโชคดีเห็นก้อนหินสีฟ้าใสๆกลิ้งออกมาจากกระเป๋า มันคือมะพร้าวแก้วของมินตรา เจ้าโชคดีคาบมันไว้ในปาก แล้วรีบวิ่งกลับไปยังสุสาน มันส่งเสียงเห่าเรียกมินตรา เงาของเธอค่อยๆ ปรากฏขึ้นพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะ เสียงของเธออ่อนโยนและเต็มไปด้วยความสุข เจ้าโชคดีเห็นเงาของเธอค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับแสงสีฟ้าอ่อนๆ ที่ส่องประกายออกมาจากก้อนหินในปากของมัน จากวันนั้นเป็นต้นมา เจ้าโชคดีก็ไม่เคยเห็นวิญญาณของมินตราอีกเลย แต่มันก็ยังคงเดินไปตามถนนในเมือง เฝ้ามองดูผู้คนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันรู้ว่าโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ และมันก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง